สวัสดีครับ วันนี้วันหยุดนะครับ วันเสาร์อย่าว่าหวังว่าตลาดมันจะวิ่งนะฮะใจเย็นๆ เอาละ <coughs> การบ้านที่ดองเอาไว้ก็ถึงแก่เวลามานั่งดูกัน การบ้านคุณเวนะครับ ขออนุญาตส่งการบ้านหัวข้อ SMC บทที่ 2 Structure Break นะครับ เป็น ไนกี้ เพิ่ม 1 รูป ก็คือรูปเดิมก็ทำแล้วแหละ อันนี้เป็นรูปเพิ่มนะครับ แล้วก็มาดูว่าตรงไหนมันเบรก ดูซิว่าถูกไหมนะครับ ก็เปิดมา อุ๊ย โอ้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  นกบินกันเต็มห้องเลยตอนนี้ อ่ะ เดี๋ยว <laughs> ถึงไหนแล้ว โอเค นี่ low นี่ high ใช่ไหมครับ เบรกโครงสร้างออกมานะครับ มีสวิงไหมไม่มี ไม่มี ไม่มี ถึงตรงนี้ ใช่ไหมครับ แล้วก็เบรกขึ้นไป มีสวิงนี้ แล้วก็ ตรงนี้เป็น false break นะครับ ไม่ได้เบรกลงละนะครับ ก็ตรงเป็นนี้ ตรงนี้ก็เป็น double top เอ้ย double bottom ไปนะฮะ แล้วก็ break neckline ไป แล้วก็ว่ากันไป เอาละในส่วนของการเบรกโครงสร้าง ในกรณีนะครับที่เราดูอยู่ พยายามสังเกตเรื่อง time frame ให้ดี จุดอ่อนของการเรียนคือเรื่อง time frame พยายามดูว่าแต่ละ time frame มันจะมี ลักษณะหรือมีบุคลิกที่มันไม่เหมือนกัน time frame 5 ทีมีบุคลิกแบบหนึ่ง time frame ชั่วโมงอาจจะมีบุคลิกแบบหนึ่ง time frame ใหญ่อาจจะมีการ retest 1 ครั้ง แต่ time frame เล็กอาจจะมีการ retest ที่มากกว่า 1 ครั้ง อย่างเงี้ย ถ้าเราติดภาพการ retest ใน time frame เล็กแล้วไปดู time frame ใหญ่ หรือบางครั้ง time frame เล็กก็ไปเลยเหมือนกัน นะครับ ลอง backtest ดีๆ เราจะได้เข้าใจว่าเฮ้ย จังหวะไหนเราเข้าได้ จังหวะไหนเราไม่ต้องรอ จังหวะไหนเราต้องรอนะครับ การเทรดมันก็เหมือนกับการดูจังหวะ ดูกระแสน้ำอะครับ จังหวะไหนที่เราเห็นว่าเฮ้ย มันไปทางกระแสที่มันเชี่ยวๆ แล้วก็กระโดดไปกับเขา เราก็ทำตัวชิวๆไปเรื่อยๆครับ มันก็ไหลของมันไปเรื่อยตามระบบของมันนะครับ อย่าไปฝืน อย่าไปเครียด อย่าไปโอ้โหเข้าออเดอร์ตรงนี้มันไปโผล่ตรงนู้น เข้า buy ออก sell เข้า sell ออก buy มันไม่ใช่ แปลว่าคุณกำลังวิเคราะห์กระแสน้ำไม่ถูกข้าง ถูกปะ เราอะเข้าข้างคนชนะอยู่แล้วครับ ใครชนะเราไปด้วย เพราะนั้นดูดีๆนะครับว่าอันไหนมันน่าใช้ อันไหนมันไม่น่าใช้ดูยังไงดี เอ๊ะเดี๋ยวนะ โอ้ยหอบเลย เดี๋ยวนะครับ นกบินมา ไม่ได้ไปรับเขา เดี๋ยวเขางอน อ่ะ มาแล้ว คราวนี้พอราคามันเบรก ตอนที่ราคามันเบรก ถ้าเป็นโครงสร้างใช่ไหมครับ อ่ะ ตัวแต่ละโมเมนตัมเนี่ย อย่างชุดนี้คือโมเมนตัมลงทั้งชุด โมเมนตัมขึ้น โมเมนตัมลง เพราะนั้นไอ้ตัวโมเมนตัมหรือไอ้ตัวชุดแรงส่งพวกเนี้ย เราก็จะดูว่าเฮ้ยฝั่งไหนชนะ ถ้าแรง sell ใช่ไหมครับ แรง buy แรง sell ปรากฏว่าแรง buy ชนะ เราก็ควรจะต้องรู้ว่าเราควรจะไปทางฝั่งไหน เราไม่ควรจะต้องใช้คำว่าทนนะครับ ทนอะไร <laughs> ทนถูกที่ถูกทางถูกข้างหรือเปล่า นะครับ เพราะฉะนั้นการกดแล้วบวกเลยก็ไม่ใช่เรื่องแปลก แต่ไอการทนแล้วก็อะไรนะ mindset การลงทุนที่ดีต้องมีการทนทนให้ได้ ทนอะไรก่อน ความรู้พอหรือเปล่า มันไม่พอหรือเปล่า <laughs> ไปแก้ตรงนั้นก่อนไหมจะมานั่งทนอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่น้องเขาทำตรงนี้ก็คือจุดที่เป็น low high major เพราะฉะนั้นถ้ามัน CHoCH เป็นการ CHoCH major ก็มีผลแบบ major แปลว่าอะไรครับ ถ้าเราสนใจ minor ชุดนี้ การเกิดการเปลี่ยนโครงสร้างชุดนี้มีผลแค่นี้แหละครับ สวิงเดียวนี่แหละ แต่เวลา มันมีการ break major ออกไปนะครับ เพราะนั้นเวลาการ break major ออกไปก็มีผลในการขยายออกของ major ด้วยเช่นกัน หรือมีการลักษณะของการเปลี่ยนโครงสร้างเปลี่ยน trend เปลี่ยน character อะไรก็ว่ากันไปนะครับ อ่ะ เรามาดูการเบรกโครงสร้างนิดนึง เบรกโครงสร้างที่ว่าตรงนี้ ติ๊กไส้ใช่ไหมครับ ไส้ไส้ใช่ไหม ไส้ แล้วไงต่อไม่มีอะไร confirm สักอย่าง แต่ก็รู้แหละว่าเบรกแล้วก็เป็นการเบรกโครงสร้างด้วย เพราะนั้นหนึ่งเหตุผลมันไม่พอครับ โอเคไหม จะเบรกไส้เบรกเนื้อเบรกอะไรก็ไม่ได้มีผล ถูกปะ มันมีผลว่าโครงสร้างนั้นเป็นอย่างไร โครงสร้างนั้นขยายออกหรือไม่ ออกไปทางไหนใครชนะ เราตามได้เปล่า ถูกไหมครับ ทุกครั้งที่เราเทรดอย่าลืมนะฮะ SL อยู่ตรงไหนก่อน แล้ว ตรงไหนที่เป็นจุด TP ในฝันของเราและระยะมันได้ไหม นะครับ นั่นแหละคือแผนนั่นคือ RR สำคัญมากกับตลาดนี้ ตลาดนี้มันไม่ใช่ตลาดมโน มันเป็นตลาดที่ต้องมีความรู้นะครับ ถึงจะอยู่รอด ถ้าคุณมีความรู้น้อย ความรู้ไม่พอไม่เหลือ ถูกไหม เงินเท่าไหร่ก็ไม่เหลือ เพราะฉะนั้นการเบรกโครงสร้างเบรกเป็นเนื้อเทียนใช่ไหมครับ มีการ confirm ไหม เห็นปะ time frame เล็กอาจจะไม่เห็น ถ้า time frame ใหญ่อาจจะมีแบบนั้นก็ได้ time frame เล็กไม่อาจจะไม่จำเป็นก็ได้ เบรกไส้เบรกเนื้อตามโครงสร้างไปก็ได้ ถูกปะเพราะนั้นมันอยู่ที่ magic คืออยู่ที่ time frame time frame ที่คุณดูมันล้อกันกับ ความรู้ที่คุณมีหรือเปล่า เรียนรู้มาแบบนี้ไปท่องแบบนั้นแบบนี้ แต่ time frame อะไร จะโดนหลอกกันก็ตรงนี้แหละนะครับอ่ะโอเค เพราะนั้นมีการเบรกโครงสร้างไปแล้วย่อพัก มีการทำ high ใหม่เกิดขึ้นใช่ไหมครับ แล้วไงต่อ ถ้า เราดูโมเมนตัมเราจะรู้ว่าโมเมนตัมจากนี่ไปถึงนี่ แต่ถ้าเราดูสวิงนะครับ แบบบ้านๆเลย เราก็เห็นเป็นสวิงนี้แล้วก็ขึ้นมางี้ใช่ไหมครับ เพราะนั้นจุดที่เป็น last pullback อ่ะถ้าเราว่ามันเป็นสวิงมันต้องเป็นสวิงนี้ดิ ถูกไหม พอเป็นสวิงปุ๊บ last pullback เป็น inducement ถูกไหมครับ เป็น inducement แปลว่าอะไรครับ สามารถทำลายได้ sweep แล้วไงต่อ ไปต่อครับ จะรออะไรอะ <laughs> ถูกไหม ไปต่อจะรออะไร คุณจะรอ QM เหรอ อ๋อ คุณอยากรออย่างนี้แล้วมันจะขึ้นอย่างนี้เหรอ มันใช่เหรอครับ ถ้าอย่างนั้นก็ดีดิ ถูกป่ะ คุณก็ใช้ 1 แท่งเทียนเป็น order block ถูกไหมฮะ เมื่อราคา sweep ปุ๊บ สร้าง order block กลับมาที่ order block ก็ buy เด้งไปตามเทรนตามโมเมนตัมไปเรื่อยๆ แค่นั้น การเทรดไม่ได้ยาก ถ้าเรียนรู้ถูกต้องนะครับ อ่ะ ย่อลงมาใช่ไหมครับ มีการ BoS break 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 ใช่ไหม ถามว่าแล้ว time frame ที่เราดูเนี่ยเบรกไส้แล้วไงอ่ะ ก็เห็นไปได้นี่ ถูกป่ะ <laughs> เบรกเนื้อแล้วไง อ้าว ก็เห็นพักลงมาได้นี่ เห็นยัง เพราะฉะนั้นการ backtest ถึงสำคัญนะครับ โอเคนะฮะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือการ break high กับ low ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น high low ล่าสุด ถ้าเราดูไม่ดี เราก็ดูว่าตรงนี้เป็นสวิง ถ้าเราดูดีก็คือตรงนี้ ถูกไหมครับ ตรงนี้เป็น sweep sweep แล้วไปต่อไปได้ไหมไปไม่ได้แล้ว ไปไม่ได้แล้วก็คือเกิดการเปลี่ยนโมเมนตัมแล้ว เปลี่ยน character แล้วนะครับ เกิดช็อกโกแลตแล้วอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ตามนั้นครับ โอเคเนาะ เคลียร์ ง่ายๆ สบายๆ อย่าไปเครียด มันไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นนะครับ อ่ะ อันนี้เป็น label สวิง อันนี้ของคุณก๊อตอ่ะ มาต่อ ได้ไหมนะ เปิดก่อน อ่ะ ได้แฮะ สองภาพนี้เหมือนเอามาต่อกันเลยเนาะ ของคุณก๊อตของคุณกิติโอเค อยู่ในหมวดเดียวกันก็ follow ของคุณเวกเนี่ยเป็นบทที่ 2 คือการเบรกโครงสร้างนะครับ คราวนี้พอดูของคุณก๊อตเสร็จปุ๊บ อันนี้จะเป็นกลับไปที่ EP 1 กลับไปที่การ label swing เพราะฉะนั้น label swing เราต้องมีเรื่องของ Major Minor อันนี้มองด้วยตาก็โอเคแล้วครับ <laughs> ถูกแล้ว อ่ะเวลาตรวจก็ไม่มีอะไรเลยครับ ถ้าเราคิดว่าเป็น major เราก็ตีกรอบ major ไว้ ราคาต้องกลับไปหา ใช่ไหมครับ OB แล้วก็เด้งกลับ พอสร้าง new high ได้ปุ๊บ เราก็ยืดออกไป ถูกไหมเสร็จแล้วราคากลับลงมา แล้วก็เด้งออกไป เราก็จะได้แบบนี้ เห็นยัง พอได้งี้ปุ๊บ ราคาย่อพักแล้วไปต่อ เราก็ได้อย่างนี้ ไม่งงนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราตี curve เอ้ย โทษ ตีสวิงก็จะเป็นอย่างนี้ ใช่ไหม last pullback เป็น inducement ใช่ไหมครับ ลงมา เพราะนั้นถ้าตรงนี้เป็น inducement ตรงนี้คือ equal low มันก็ต้องวิ่งกลับมาหา OB ใช่ไหมครับ แล้วก็เด้งถูกไหมพอเด้งปุ๊บ อ๋อ ได้ expansion ตัวใหม่ละ เป็นอย่างนี้ มีการย่อตรงนี้ แล้วก็เด้งกลับ โอเคไหมครับ จุดนี้เป็นจุดที่ทำ LQ เวลาราคากลับมา มันไม่ได้บอกว่าทำ LQ แล้วมันจะพอดีนะ เห็นยัง อ่ะ เพราะฉะนั้นนี่คือขึ้นพักขึ้นท่อนสุดท้าย ตรงนี้คือ major นะครับ แต่ถามว่าแล้วข้างบนล่ะ โจทย์มันอยู่ตรงนี้ ข้างบนมี POI ปะล่ะ ถ้ามี POI นี่คือ CHoCH ไม่ต้องมารอข้างล่าง เงื่อนไขมีแค่นี้นะครับอ่ะ นี้ว่าไปตามตำรา SMC นะ แล้วก็ด้านในก็คือสวิงย่อยใช่ไหมครับ เพราะนั้นตรงนี้เป็น major เหลืองๆตรงนี้ต้องมาอยู่ตรงนี้ เหลืองๆต้องมาอยู่ตรงนี้ แต่เมื่อราคาทำไมครับ เบรกลงมาได้ โอเคไหมฮะ เมื่อราคาเบรกลงมาได้ มี POI เปล่าอ่ะข้างบนอ่ะ ฝั่งซ้ายอ่ะ ถ้ามี อันนี้ก็คือการ sweep LQ แล้วกลับตัวแล้วนะ sell ได้กับแท่งนี้เลยนะ โอเคไหมครับ ถ้าเราดูองค์ประกอบให้ครบ โอกาสที่เราจะ loss โอกาสที่เราจะสูญเสีย โอกาสที่เราจะจับจังหวะไปกับตลาดได้ มันก็จะดีขึ้นเยอะนะครับ ดีกว่าเราไม่รู้อะไรเลย คราวนี้พอราคา expansion ไปทางฝั่ง sell บ้าง เกิดการ CHoCH ซึ่ง CHoCH มันอยู่ตรงนี้แล้ว ใช่ไหมครับ อ่ะ คราวนี้พอ major เราไล่ใหม่ปุ๊บเป็นอย่างนี้ปั๊บใช่ไหมฮะ เราก็จะเห็นว่าในนี้ก็จะมีอะไรครับ ขึ้นพักขึ้นใช่ปะเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยถ้าคุณรู้ข้างบนมันก็จะไวกว่า ไวกว่าที่ทำไมครับ มารอตรงนี้หรือเปล่านะ ตรงนี้หรือเปล่านะ ใช่ปะแต่มันก็รอได้ไม่ใช่มันรอไม่ได้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้ามันเบรกในโครงสร้างของ major การ break ในภาพใหญ่ มีผลแบบภาพใหญ่ การ break ในภาพเล็ก time frame เล็กก็มีผลแบบ time frame เล็กโอเคนะ ประมาณนั้นนะครับดังนั้นราคาเมื่อ ถ้าเรามองตรงนี้ ผมมองไม่เห็นนะ <laughs> ขอไปนะ ผมดูจากสวิงคุณเลยแล้วกันนะ ผมคิดว่าคุณน่าจะสวิงถูก ตรงนี้เป็น inducement ขาลงใช่ไหมครับ เพราะนั้นเวลาราคา break major แล้วสร้าง inducement มันบ่งบอกความไปต่อ และราคาจะไปกลับตัวที่ไหน เออ เคยสงสัยกันไหม ราคากลับตัวก็คือเราก็ใช้ไอ้เนี่ยแหละครับ เป็นโซน แล้วก็ตีครึ่งหนึ่ง มันก็ต้องกลับตัวที่โซนพรีเมียมใช่ปะ discount มีไว้ buy แต่มัน expansion แรง sell เราก็โฟกัสที่พรีเมียม ใครชนะเราก็ถือหางคนนั้นแหละครับ มันจะลงตรงไหนมันจะคมไม่คมอะไรนั้นไปปรับเอา เอาความเข้าใจมาก่อน ก็ไล่สวิงไป เพราะฉะนั้นสวิงที่เป็น major อ่ะเราก็จะเห็นว่าแรง sell ลงมาใช่ไหมครับ แรง buy กลับขึ้นไป แรง sell กดลงมา แรง buy กลับขึ้นไป แรง sell กดลงมา แรง buy กลับขึ้นไป แรง sell กดลงมา มันก็เลยได้เป็น major swing หน้าตาประมาณนี้ เห็นยัง เนี่ยครับ เนี่ยคือวิธีการตรวจสวิง ถ้าราคามันไม่หลุดกรอบ expansion ไม่หลุดกรอบตัว major ก็แปลว่ามันก็ไม่ได้จะขึ้น ถูกไหม แต่ในขณะเดียวกัน เวลาถ้ามันขึ้น จุดนี้ก็สามารถเป็นได้ทั้งที่อะไรด้วยครับ เราก็ต้องมองฝั่งซ้ายมาก่อน อ๋อ มัน sweep ฝั่งซ้ายเสร็จแล้ว อันนี้กาจะกลายเป็นอะไรครับ อาจจะเป็นเรื่องของการทำ LQ ใน time frame ที่ใหญ่กว่า ข้างบนอาจจะเป็น inducement บน time frame ที่ใหญ่กว่าก็ได้ ราคาอาจจะ sweep ขึ้นมาแล้วกดลงไปใหม่ก็ได้ ใช่ปะ เพราะฉะนั้นเนี่ยภาพมันมีหลายมิติ มีคุณลักษณะหรือองค์ประกอบ นะครับ มีคุณสมบัติ มี character นะครับ มีบุคลิกของมันในแต่ละ time frame เราเลยจำเป็นต้องดูทุก time frame เพื่อหาโอกาสในการเข้าเทรดนั่นเอง สวิง ขาลงโอเคนะครับ สวิงขาขึ้นแก้นิดเดียว โอเคเนาะ อีกภาพหนึ่งภาพนี้ คล้ายๆกัน ไม่ยากนะครับ อ่ะสวิงนี้เป็น major เนาะ แรง sell แรง buy แรง sell แรง buy แรง sell เวลาเราเทรดเราเทรดตาม expansion ถูกไหมครับ แล้วเราจะกลับตัวเราจะรู้ได้ไงว่ามันจะกลับตัว เรามันจะขึ้นมาสุดตรงนี้ไหมหรือจะมาแค่ตรงนี้ หรือมันจะลงเลย เดาทั้งนั้นแหละครับ อย่าไปซีเรียส <laughs> ใครมันจะไปรู้ใช่ไหมก็ต้องเดาเอาทั้งนั้นเพราะนั้นสวิงที่คุณเห็นก็เป็นสวิงหน้าตานี้ แล้วของจริงก็คืออะไรครับ เห็นยัง เราก็ไปใส่รายละเอียดไงฮะ ว่าถ้าราคาลงไปตรงนู้น มีอะไรครับ แนวรับก่อนหน้า ตรงนั้นจะต้องมีอะไรครับ มี demand มี supply เป็น flip นะ เนี่ยเราก็เพิ่มเข้าไป พอ flip ปุ๊บเกิดอะไรขึ้น เราก็ไล่ไป ตรงไหนเป็น inducement ตรงนี้เป็น inducement sweep inducement ติด flip ลงมานะ flip อาจจะพอดีก็ได้ อาจจะเลยก็ได้ก็ว่าไป นั่นคือความน่าจะเป็น โอเคไหมครับ เราไม่ได้คุยกันเรื่องความแม่น เราคุยกันนะโซนไหนมันน่าจะเป็น แล้วเราก็ค่อยไปดูอาการของมันอีกทีหนึ่งนะครับ มันก็ทำให้เราสามารถอ่านชาร์ตราคาได้ดีขึ้น ตรงนี้เป็น sweep ราคาต้อง sweep ก่อนนะ ใช่ไหมครับ ไปติด อ๋อ พอดี มันพอดีเลยเห็นไหมอ๋อ แสดงว่าอะไรครับ แนวรับกลับเป็นแนวต้าน ใช่ปะแต่จริงๆมันมีกลไกที่มากกว่านั้น เราก็ค่อยไปเรียนในรายละเอียดเอา นะครับ ใครยังไม่รู้อะไรตรงไหนที่ผมพูดก็ไปเพิ่มเอานะครับ เปิดดูใน YouTube ฟรีๆเยอะแยะเลยครับ ไล่ไปนะครับ อ่ะ คราวนี้พอเรามีลักษณะที่เป็นแนวรับแนวต้านขั้น มันก็จะเริ่มดูง่ายขึ้น ใช่ปะ เห็นปะ พอราคาเกิดการกลับตัว ใช่ไหมครับ sweep เพื่อนแล้ว sweep ตัวเองแล้วก็กลับ เพราะฉะนั้นถามว่า main swing ตรงนี้อยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้เลยครับ เนี่ยคือ swing major เห็นยัง เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นในนี้ก็คือ sideway ครับ เนี่ยภาพก็เลยเป็นอย่างนี้ อันนี้ก็ swing major นะครับ โอเคไหม สวิงหน้าตานี้ครับ อันนี้ต้องแก้ตรงไหนบ้าง แก้ตรง ไหนว่าอ๋อเพิ่มตรงนี้หน่อยเดียว แค่นั้นเอง ไม่ได้ มีอะไรที่มัน มองแปลกกว่ากันเยอะแยะมากมายนะครับ เรื่องของเรื่องมองผิดมองถูกไม่ใช่ปัญหาเลย ปัญหาคือฝึกเยอะๆนะครับ เรารู้ตัวเราเองฮะ ไม่ต้องไปมานั่งให้คนอื่นบอก อันนี้ผมก็ช่วยได้แค่นี้นะครับ ช่วยสังเกตให้เพิ่มอะไรเพิ่มได้เท่านี้จริงๆ ที่เหลือมันต้องคุณล้วนๆแล้วครับ ผมช่วยอะไรให้ไม่ได้จริงๆ น้องนกมาหา เดี๋ยวนะครับ ไม่ได้เปิดกล้อง แล้วเขาก็ไม่ร้องเลยเขาอยู่ตรงไมค์นี่แหละ <laughs> วงแวงวงแวงอยู่แถวเนี้ยอ่ะ มาดูกัน นี่ของพี่กิตติผมก็ลุ้นพี่เขาตั้งนาน ว่าเขาจะส่งไหมการบ้านเนี่ย <laughs> คือไม่ส่งมันก็ไม่รู้หรอกใช่ไหม time frame ที่ใช้ time frame M15 M15 เราต้องดูเลยนะครับ จุดเริ่มต้นของสวิงจนมาถึงนี้คือ 1 สวิงคือ 1 แท่งเทียนใน time frame ที่ใหญ่กว่ามัน ใน time frame นี้เห็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราจะรู้ได้ไงว่าราคาจะกลับขึ้นไป มันก็มีได้ 2 แนวคือ 1 รอมันเบรกขึ้นไปข้างบน 2 ราคาเมื่อมันลงต่ำกว่า low ก่อนหน้า ใช่ไหมครับ ลงต่ำกว่า low ก่อนหน้า ลงต่ำกว่า low ตัวเอง แล้วไงต่อ แล้วก็ลงอีกตึ้ง ใช่ไหม ถ้าเราไล่ minor major ดีๆ เราจะมีจุดเข้าเทรดได้ตลอดเวลาในทุกๆ time frame แต่เราก็ต้องพยายามเข้าใจก่อนว่าเฮ้ยตลาดตอนนี้เป็นยังไง เพราะว่ามันก็จะเกิดการขัดกันระหว่าง time frame ใหญ่กับ time frame เล็ก time frame ใหญ่บอกขึ้น time frame เล็กมันกำลังลง กดปุ๊บลากเลยครับ รออะไร ถูกไหม แต่ในขณะเดียวกันถ้าเราบอกเฮ้ยมัน sync กันระหว่าง time frame 4 ชั่วโมงกับ M15 อ้าวเราก็รอ 4 ชั่วโมงขึ้น time frame 4 ชั่วโมงขึ้นมันไม่ได้หมายความว่ามันขึ้นอย่างนี้ มันขึ้นด้วยแท่งเทียนนี่ M15 มันหมายความว่าในนี้แยกออกมาเนี่ยเป็นสวิง แต่สิ่งที่ <laughs> น้องๆเป็นกันคือ H4 ก็จะให้มันเป็นสวิงอย่างนี้ M15 ก็จะให้มันเป็นสวิงเหมือนกัน มันจะไปเป็นยังไงล่ะ <laughs> M15 มันคือส่วนย่อยที่อยู่ในแท่งเทียน ถูกไหมครับ เพราะนั้นเราต้องแยก ความรู้ความเข้าใจออกมาเป็น2ชุด ชุดหนึ่งดูแท่งเทียนใน 4 ชั่วโมง ชุดหนึ่งดูสวิงใน M15 เหมือนกัน ถ้าคุณจะเทรดสั้นใช่ไหมครับ คุณดู M30 คุณดู M5 คุณดู M1 บางที M5 มองไม่ออก มองสวิงไม่ออก ไปมอง M1 ออก เห็นการทำ LQ ที่ M30 ไปเล็ง time frame เล็ก อย่างเงี้ย ไปดูการทำ LQ ที่ 4 ชั่วโมง เฮ้ย พอดี M30 มันเห็นชัด M15 confirm อีกทีดิ อย่างเงี้ย มันก็ได้ออเดอร์ที่คมกริบ กดปุ๊บบวกเลยไม่ต้องรอ ใช่ไหมครับ zero drawdown มันก็มีคนทำกันได้เยอะแยะ แต่ถามว่าระยะยาวมันจะ zero ไหมมันไม่ zero นะ win rate 100%แต่ในระยะยาว zero ไหม มันจะ 100% เลยไหม ก็ไม่นะ ก็ต้องมีกันบ้างแหละ มนุษย์ยังไงมันก็ต้องมีผิดพลาดกันบ้างแหละนะครับอย่าไปซีเรียสมัน อ่ะ อุ๊ย น้องนก ใส่ผมซะแล้ว อ่ะเราไล่สวิงชุดนี้ก่อน อันนี้ถ้าเราดู M15 ใช่ไหมครับ เราก็ต้องไล่สวิงนี้ เราเห็นว่าโอเคข้างบนมา ทีนี้เวลาเราไล่ สังเกตฝั่งซ้ายนะครับถ้ามีสูงกว่าเอาสูงกว่า มีต่ำกว่าเอาต่ำกว่ามีสูงกว่าเอาสูงกว่า มีต่ำกว่านี้ไหมไม่มี ถ้าไม่มีนี่คือ sideway ทั้งอันเลยครับ สนใจอะไรแต่เวลาราคามันเบรกออกมาแล้ว เราจะได้ตรงนี้เป็น high ใช่ไหมครับมันเลยกลายเป็นหน้าตานี้ เราจะไม่ได้สนใจอะไรพวกนี้เลยสนใจตรงนี้เลยแล้วก็ลงมาเสร็จปุ๊บราคา rebound กลับใช่ไหมครับผ่าน1แท่งได้โอเคใช่ ล <coughs> งมาถึงตรงนี้ โมเมนตัมที่ต่ำที่สุดอยู่ตรงไหนมีการกวาดไหมเอามี การกวาดตรงนี้ก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วก็เป็นโมเมนตัมลงไปจบนี่ครับได้สวิงอย่างนี้ พอได้สวิงอย่างนี้ปุ๊บตรงนี้คือจุดที่เราคาดว่าเป็น inducement มันอยู่ที่ว่าราคา sweep inducement แล้ว demand ทำงานไหม ถ้า demand ทำงานมันจะผลักกลับถ้า demand ไม่ทำงานมันจะลงต่อ นี่คือโครงสร้างเวลาราคาหลุด low ไม่เทรดแล้วนะครับ รอให้มันฟอร์มโครงสร้างให้จบ จะเทรดในนี้ ออกไปจาก base แล้วไม่เอาแล้ว การเทรดมี2แบบ กำลัง fight กันอยู่ใน base เทรดแล้วให้มันออกไปกับอีกประเภทหนึ่ง ลงมาก่อนเดี๋ยวรอที่เนี่ย เพราะฉะนั้นไอชุดอย่างเงี้ยเวลาเทรดไปเนี่ยมันจะเป็นการเทรดไปตามเทรนและโมเมนตัม อัตรา win rate จะดีแต่เวลามันกลับมา late retest เนี่ยกลับมาถ้าว่ากลับมาไวแล้วลงเลยเงี้ยเป็น quick retest อ่ะก็ยังโอเคโอกาส win ก็ยังพอใช้ได้อยู่แต่ถ้าแบบฮัลโหลไปเที่ยวนานๆแล้วกลับมาเนี่ยไอเนี่ยต้องคิดหนักๆแล้ว ฝั่งนี้มันทำ LQ ฝั่งนี้ทำเปล่าวะ อย่างเงี้ย นะครับต้องค่อยๆคิดแบบนี้ไปเอาละสวิงแรกเราได้แล้วนะครับต่อมา สวิงถัดมา เราเห็นว่ามัน sweep แล้วมันไม่ลง demand ใช้งานได้ แล้วมันมีการทำ high ใหม่เอาละเราก็ขยับ เพราะนั้นสวิงใหม่ เราขีดไปแล้วทำ high ได้ไหมอะทำ high ได้ก็เป็นสวิง แล้วก็ขีดไปทำ high ได้ไหมได้ไม่เป็นสวิงทำ high ได้ไหมได้ก็เป็นสวิงสวิงเสร็จปุ๊บนี้เป็น inducement sweep inducement ติด OB ไปต่อใช่ไหมครับก็ไล่อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ ตรงเนี้ย ถ้าเราขีดตรงนี้เนาะตรงนี้ก็ได้สวิงถูกไหมครับ ตรงนี้ย่อตรงนี้ไปตรงนี้เป็น inducement ใหม่ sweep inducement ไปต่อไม่ใช่มันจะไม่งงเลย เนี่ยเราไล่ไปตามบทที่1อย่างเงี้ย ถูกไหมครับตรงนี้ low ตรงนี้ high ใช่ไหม ราคามันไม่มีอะไรก็ต้องโผล่ไปนู่นเลยถูกไหมครับ อันนี้แบบง่ายๆเลยนะแล้วก็นี่ขึ้นมาถูกไหมครับอันนี้เป็น inducement อีกแล้วราคาลง sweep ไปต่อ ถูกไหมครับเหมือนกันถ้าอันนี้จะเปลี่ยน trend supply ต้องใช้งานได้ อันเนี้ย ถ้ามันจะลงต่อ demand มันต้องใช้งานไม่ได้ ถูกปะ มันก็เป็นจุด control ตรง OB อ่ะสวิงไปสวิงมาอย่างเงี้ย เพราะนั้นเอาตรงนี้เรามาอุดรอยรั่วของการมองภาพกราฟใหญ่ด้วยการมองกราฟละเอียดขึ้นเพื่อใช้ในงานเทรดจริงจะเป็นแบบนี้ โอเค ของพี่กิติน่าจะมีภาพหนึ่ง ภาพนี้ โอ้ลืมไปเลย โอ้ ลืม เช็ดไปหน่อย <laughs> แห้งซะแล้ว เปื้อนเลยอ่ะ ต่อนะครับ อันนี้ล่ะ low high นะครับ sweep อยู่ตรงไหน ตรงนี้ major คือจากเนี้ยลงมาจนสุดเนี่ยคือ major minor คือราคาโมเมนตัมลงเสร็จปุ๊บ กวาดปั๊บ กดใหม่ถูก โอเคไหมครับ last ใช่ปะ ปุ๊ก ปิ๊ก อ้าว ไม่ลง ผิดปกติ order block ทำงานดันราคาขึ้นทำ high เห็นยัง เห็นปะ มันก็ง่ายๆแค่นี้ เพราะฉะนั้นตรงนี้พอดันขึ้นเสร็จปุ๊บ ย่อตัวลง ดันต่อ ตอนนี้ก็เป็น ใช่ไหมครับ ไม่ยากเลย เห็นยัง ไม่ยากนะ ตึ้งดึงตึ้งดึงใช่ไหมครับ ตึ้งดึงตึ้งดึงเบรก คราวนี้แหละ ไอ้ที่คนยังงงกันเยอะๆเนี่ย คือทำไมมันไม่ขึ้นต่อ หรือรู้ได้ไงว่ามันลง ไปดู time frame ใหญ่ดิ time frame ใหญ่มันอย่างนี้หรือเปล่ามันเป็นอย่างนี้ เวลามัน sweep ใช่ไหมครับ อันนี้ LQ เพื่อนไปแล้ว LQ ตัวเองใช่ไหมฮะ ป้องป้องป้องใช่ไหม เจอทั้งนี้ปุ๊บก็ต้องกดแล้ว จับจังหวะให้ได้ครับ คือมันไม่ใช่มันต้องรอตรงนี้หรอ ตรงนี้เปล่าวะ ตรงนี้ไม่น่า <laughs> จะรออะไรขนาดนั้นนะครับ เห็นการกลับตัวก็ซัดได้แล้วนะครับ เจอแท่งหนึ่งไม่แน่ใจไว้รออีก2แท่งก็ได้อะ พอรอ2แท่งยังไม่มั่นใจอีกก็เลิกเถอะ <laughs> ใช่ปะไปฝึกให้มันดีกว่านั้นนะครับ ฝึกให้ดี มันไม่ได้ยากอะไร ของมันไม่ยากอย่าทำให้มันยาก โอเคไหมครับ นะ โอเค มีแค่นี้แหละนะครับ ในการไล่ ก็ใช้ในการเทรดได้แหละ สบายๆ โอเค อ่ะ งั้นเดี๋ยวการบ้านของคนอื่นเดี๋ยวผมต่อให้นะครับ สักครู่หนึ่ง